โอเคนะครับ สวัสดีครับกับรายการ Beer KungZ Gaming นะฮะ วันนี้เราก็
We can't let the Baron's guests see this thing giving out, and we can't frigging see without it.
มา อืมเดี๋ยว หนึ่งครับ อืม
Ah, you're off and on all the time.
So you can't fix it?
Do I look like an engineer to you?
You can fix it.
None of the staff can keep up with all his lordship's experiments.
Not going to be much of a brighter future if the lights don't work.
โอ้ แหม เมื่อกี้เราจะพูดเลย โอเคนะ วันนี้เราก็มาต่อกับเกม Thief นะครับ มา part สองละ โอเค อันนี้เราจะบุกไปที่ เออคฤหาสน์นะฮะ ค่อยๆเดินนะ โอ้ย เป็นไรเนี่ย โอเค รู้สึกเมื่อกี้จะบั๊กนะครับ แต่ไม่เป็นไร อือ อือหือ เฮ้ย โอเค เรียบร้อย เฮ้ย โห เอิ่ม ไปใกล้ๆกาด โอ้ อืมแอบโดตัง
Ronson, over here.
อือหือ
Help the new boy, will you?
สงสัย เกมจะบั๊กนะครับ
He's been trying to light a fire basket for ten minutes.
What am I, his father?
Go on before he sets fire to himself.
โอเค สโล สโล เฮ้ย ลงน้ำ ใจเย็นๆ เดี๋ยวแม่งได้ยินเสียง โอ้ย
Hey, who goes there?
เฮ้ย เฟล อือหือ ไม่เห็น เดี๋ยว โอเค โหลดใหม่ครับ โอ้ อืม โอ้ โอ้ my god เดี๋ยวนึงครับ เฮ้ย มันบั๊กอยู่อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมาอีกทีหนึ่งตอนที่มันหายบั๊กนะ โอเค หวังว่ามันจะหายนะ เดี๋ยวผมมาดูกัน โอเค หายแล้วครับ มา ตรงนี้ต้องย่องๆใช่ไหม อืม เมื่อกี้ผมไปตรงนู้นมันมีแสงสว่างนะ มันก็เลยเห็น มั้ง เดี๋ยวค่อยๆย่องไปกัน อย่าเพิ่ง อย่าเห็น นี่ไง โอเค อย่า อย่า เออ นั่นแหละดี ไม่เห็นนะครับ ไม่มีของอะไรเลย อุ๊บ เราต้องมาเอา rope arrow นะครับ อืม เอ้ย water arrow โอเค กูเลขหกมั้ง อืม ก่อนหน้านี้ได้เฟลไปทีหนึ่งแล้วนะครับ โอเค
Drafts. Can't these damn things stay lit?
ก่อนหน้านี้ได้เฟลไปทีนึง โอเค แต่ไม่เป็นไรครับ part นี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะฮะ ปึ๊บ อืม เรียบร้อย โอเค มันไม่ เห็น
Every time I get it going, it fizzles out again.
You couldn't set a cloth aflame if it was doused in oil, son. I'll show you how it's done. If you pack it together too close, then the air won't feed the flames.
Uh, I should know better. My family used to be charcoal burners.
Oh, yeah?
เฮ้ยฆ่าเลยเหร อ่ะ
That's work you don't see much since the factories came.
อือหือ อ๋อ แค่สลบนะครับ มาถึงตาแล้วกด
Oh, come on. What?
คิว
I need to take him down quickly, quietly, and alive.
อืมโอเค เมื่อกี้คือต้องทำให้เขาสลบนะครับ อืม โอเค เดินมานี่ อืม
What just happened? Why'd you kill this guard? He was barely older than you.
ทำไมฆ่า การล่ะ
He was a guard, Garrett. Wrong place, wrong time.
You haven't changed, have you?
What's that supposed to mean?
It means I don't kill without thought or good reason, and I don't get paid for it.
So basically, it's okay when you do it, but not me. I see. I get it. But you know that guard? He's not gonna wake up later and follow our trail to cause trouble.
When any guards wake up, I'm usually long gone.
อืม เฮ้ย โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเค คือเมื่อกี้เท่าที่ผมแปลมานะครับ เขาบอกว่าเราเนี่ย การเลนเนี่ยถามว่าทำไมถึงฆ่าการนะครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ฆ่าเนี่ย มันก็จะอาจจะแบบรู้ตัวนะครับ คือแบบตื่นขึ้นมามันรู้อะไรประมาณเนี้ย โอเค ขอดูแป๊บนึง ไม่น่ามีคนมั้ง โอเค ไม่มีคน ก็พลิกล็อกเลย
If you're so eager to leave, maybe I should go first.
ฉันไปก่อนนะ อะไรประมาณนี้นะครับ อืม อืม โอเค เปิดประตูไป
You're holding me back.
Relying on that claw's holding you back.
อื หยิบขวดเหรอ แล้วก็ปาขวด กดเลขศูนย์เพื่อ equip โอเค เลขศูนย์ equip แล้วก็โยนขวด อ๋อ ไป ไปดู
What was that noise?
เก็บอีกอันนะ เฮ้ย มันเห็นปะวะ
You'd better stay hidden if you're messing with me.
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง
Well, hey, what's going on here? Here?
อุ้ย นั่นแหละ อือหือ โอเค ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรนะ อ้าว โอเค เฮ้ย ตรงนู้นมีของ โอ้โห ฟึบ ฟึบ พยายามอย่าไปอยู่ในที่แสงสว่างนะครับ เดี๋ยวมันเห็น โอเค โดดกัน อืม
Ugh, ring the frigging bells.
อุ้ย
If you keep pacing up and down, you'll wear through those new boots.
It's my girl, sir. She's presenting me to her father.
มันจะเห็นมั้ง ไม่น่า เห็นมั้ง
He doesn't know I joined the watch.
ไปละ
And? City Watch means honor and respect.
อ๋อโอเค
The thing is, sir, he believes that ratsack rumor about us.
ฟึบ เฮ้ย ตก กำแล้ว มันมีทางขึ้นไหม
Sir.
โอ้โห เดี๋ยวนะ ไปทางไหนวะ ตก อ๋อ นี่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  ทางนี้ป่ะ ขึ้นไม่ได้อะ โอ้โห เมื่อกี้โดดพลาด ชิบหายละ มีทางขึ้นไหมเนี่ย อืม ต้องรอแล้วครับ อุ้ย โอ้โห มีเงิน อืม อ่า ตรงนี้มีของนะครับ โอเค ขวด มีขวดอยู่อันหนึ่งยังดีไว้ เฮ้ย ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่อันนี้ ขวด ขวด โอเค เอาไม่ใช่ ขวดอยู่ไหน ขวดไม่มี กำละ มางั้นก็ อ้อมไปข้างหลังมัน เฮ้ย อ้อมไม่ได้ ทำไงดีวะ งั้นงี้แล้วกัน ตรงนั้นมีของนะครับ แต่เราจะยังไม่ไปเอามัน อืม ไปไง เดี๋ยวเราจะอ้อมไปด้านหลังนะ รู้มันเห็นป่ะ มันเห็นแน่นอนเลย อ้อมไงดีนะ อืม มีอะไรที่มัน เอาธนูดับไฟได้ไหม ไม่ดับเว้ย งั้นต้อง อ๋อนี่ ตรงนี้มีที่ปีน โอเคนะครับ หืม Water Arrow เอาละกาด มีของ แล้วก็ลาก่อน อืม โอเค โอ้ยเรียบร้อย โอเคนะครับ ขึ้น อ๋อ ขึ้น โอเค แม่ ถือว่าดีนะ โดดเฟล โห เก็บของได้เยอะเลย อุ๊ยอุ๊ย โอ้โห
Ah. You worried I might beat you to this thing? I'd share.
นี่คุณกังวลสิ่งที่ฉันทำอยู่เหรอ
I'm worried you're gonna get us both killed.
ฉันกังฉันกังวลทั้งสองอย่างแหละ
I can handle myself, okay?
ฉันดูแลตัวเอง ได้โอเค
I can move faster, I can climb faster, I can...
วิ่งไว
You can kill faster and make mistakes faster, I get it.
ก็ อือหือ ฉันเข้าใจแล้วว่าเธอก็ฆ่าเร็วเหมือนกันนี่
Not in control.
เธอควบคุมตัวเองไม่ได้ เอา
That's why I'm better.
ทำไมคิดงั้นน่ะ
Deal with it.
เราทำงานร่วมกันอยู่ นะ
Let's just get the job done.
อืม ต้องรีบโดอะไม่งั้นเดี๋ยว อืม โอเค
I think we'll do it without this.
รีบโด อื้อหือ พิธีกรรมนะ เอาแล้ว โอ้โห
I'm guessing that's what we're after, the Primal Stone.
Robes. Robes are always a bad sign.
Brothers Cornelius, Aldous,
ทำไมตรงนี้ไม่มีซับไม่รู้นะครับ
present the keys.
กุญแจ
Must burn Northcrest.
Brothers of the Awakened, we are gathered here to usher this city into a new age, one of progress and industrial enlightenment. Let us begin the channeling of the primal.
โอ้
Samla Stragakan. Skamamakana.
Come on, let's go down there. This will be fun.
No. We're done here. Job's over.
What?
ลงไปข้างล่างอ่ะไม่ลง
Are you joking?
อือหือ
Something's not right. It's too dangerous.
เอาทำไมกาเลตจะลงไปคน เดียว
And you're not ready yet.
You know, I'm not a kid anymore. I can do this. I'm going down there with or without you.
Not without this, you're not.
กาเลตโดไปนะครับ อืม โหจิบหายแล้วตึกแม่ง
Don't move!
โอ้โห ตอนนี้ไร้คำอธิบายเลย ผมว่ากระจกมันต้องนั่นไง อือหือ
Garrett, I'm slipping! Ah! Garrett, give me the claw!
เอา โอ้โห แล้วข้างล่างแม่งเป็นดงเวทเลยนะ อืม โอ้โห เฮ้ย กาเลต อืม ไอ้ลบแอโร่นะ อ้าว โหลดดิ้งเลย อือหือ เมื่อกี้เหมือนเขาแบบมัน มันไล่อะไรของมันไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่รู้สึกว่าจะเสียเอลินไปแล้วนะ อืม เอิ่ม เรามาอยู่ที่ไหนนะ
Hey. Looks like he's waking up.
เฮ้ยเขาตื่นแล้วเอาเฮ้ย
Come on. Stop slacking. We gotta get him in the city before they call the lockdown.
Pace yourself, boy. We just need to get him to the clock tower, safe and sound, and then we'll be rosy.
อันนี้ก็ดูมูวี่ไปก่อนนะครับผมก็งงเหมือน
Where's this cart going?
กัน
Baker's in Stone Market.
อุ้ย
Was I talking to you? Hey! Get moving!
โอ้โห
Fucking beggars. Makes you miss the old watch.
อืม
The voices! Stop the nightmare!
<laughs> หยุดฝันร้าย Stop the nightmare
The gloom's getting worse.
เอิ่ม
Everywhere except Oldale. Someone should do something.
Nobody gives a shit about us, boy. You'll learn that soon enough.
All he cares about is progress.
โห เกิดการโจรกรรมมันเกิดขึ้นนะ ประท้วงด้วย
Everywhere!
You are the boss! That's enough!
Do you? That's not food for our bellies. That's not medicine for the sick. You don't think you're safe because you got a job shoveling shit for the rich.
โอ้
The Baron has a noose for every one of us. But change is coming. Orion is going to bring change. The Baron will burn. Uh, see? See? They're scared of the truth. Keep your head down.
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย มันเห็น เปล่า
You there? Who are you speaking with?
อ๋อ ไม่เห็นนะครับเอ้ย โอ้โห ผลักเลย <laughs> นั่นไง โดนแล้ว ชิบหายแล้วว่ะ เอาอือหือ กาเลตแน่นอน ออกมาอย่างเฟี้ยวๆนะ อือหือณจุดจุดนี้ อืม สุดยอดจอมโจรจริง โอ้
Something's not right.
มันก็ไม่ได้ดีแล้วนะ
Clock tower, clear my head.
ต้องไปที่ Clock Tower ให้เร็วที่สุด โอเค
Don't let him get away!
อืม
I'm right behind you, scum!
โอเคนะ งั้นสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอพักไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าเดี๋ยว chapter เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว part หน้าเนี่ย เราจะไปลุยกันที่ เอ้ย โฟกัส อ๋อ อย่างนี้ก็รู้เส้นทางหมดเลย โอเค
I feel like I can think and act faster than normal when I concentrate.
โอเค
What happened to me?
เกิดอะไรขึ้นจ๊ะเนี่ย งั้นก็เดี๋ยวมาต่อกันใน part หน้านะครับ part สาม โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ โอเค bye ครับ